สวัสดีค่ะ ช่องสุหรรษาพาเพลินนะจ๊ะ วันนี้เราพามากินนี่ตำซั่วข้าวปุ้นใส่กระถินจ้า เม็ดกระถินค่ะ มากินเลยนะคะ นี่ค่ะ ขออนุญาตใช้ช้อนจ้าวันนี้แสบมือ ผมเพิ่งสระนะคะ มันก็จะฟูๆนิดนึง แซ่บมากค่ะ เอา <laughs> จะเป่าเพื่อ โอ้ย ตัวเอง บ้าไปแล้วค่ะ นึกว่าตัวเองกินก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข่อยละหัวขำเจ้าของ แซ่บคัก แซ่บมากค่ะ ตำเองนะคะ เพราะว่าไปซื้อมามันไม่อิ่ม มะละกอก็แพง อะไรก็แพง แพงทุกอย่าง ผมสระผมใหม่ ร้อนมาก รีดผ้าเสร็จ ก็มาตำส้มตำกินให้หายร้อน ไม่ได้เน้นผักนะคะ เพราะว่ามีกระถิน มีอะไรอยู่ในตู้เย็นแล้วก็ออกมาทำ ไม่มีผักวันนี้ค่ะ บอกเลยว่านัวมาก เม็ดกระถินเขียวๆ แซ่บมาก อันนี้ตำพริกสดเมื่อวันนั้น วันก่อนนี่ตำกิน ไม่ได้ลงคลิปตำพริกแห้ง โอ้โห คือเผ็ดร้อนมาก วันนี้ก็เลยตำพริกสดค่ะ โอ้ย เผ็ดร้อน แซ่บค่ะ มะเขือเทศ แซ่บ อากาศคือร้อนมาก ดูผม เพิ่งสระผมแล้วเอาตัวหนีบหนีบไว้ค่ะ มันก็เลยฟูๆนิดนึง เรียวๆบ้านๆค่ะต้องเอาสวย เอาแซ่บค่ะ เอาความแซ่บมาอวด จะเห็นว่าสูไม่ค่อยแต่งอะไรในคลิป เพราะว่าชอบแบบเรียวๆบ้านๆแบบ ดูดิ ผมมันก็ฟู เริ่มเผ็ด ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝาก FC นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องสุหรรษาพาเพลินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ